ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันนะคะ เพราะว่าเราจะกินเมี่ยงหมูสามชั้นกันนะคะวันนี้ ผักอ่อนๆ ปลูกเองนะคะ เราปลูกเอง รดน้ำเองทุกวันนะคะ นี่เลยได้แล้วค่ะ อืม เยอะเลย และอันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ และก็นี่อีกชนิดหนึ่งค่ะ โอ้โห ผักเยอะเลยค่ะวันนี้ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ แต่เราเก็บไว้ก่อนเพราะวันนี้เรายังไม่ได้ใช้ ถ้าวันไหนเราใช้เราถึงจะเก็บนะคะ นี่ก็เหมือนกัน ยังไม่เก็บค่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้สะระแหน่นะคะ ใบอ่อนหอมมากเลยค่ะ เรา เราตัดแต่งใหม่นะคะ แล้วมันก็เลยออกมาใหม่เลย ใบใหญ่มาก สวยงาม อันนี้โหระพาค่ะ ตัดหลายรอบแล้วนะคะ ที่เราตัดเพราะว่าเราจะให้มันแตกออกมาเยอะๆ มันจะได้ออกมา ต้นมันจะได้แข็งแรงนะคะ อีกสองเดือน อีกสองเดือนออกกัน อีก อ่า อันนี้สิงหากัน อีกสองเดือน อีกสองเดือนนะคะ หิมะจะตกแล้วอะ เราเราจะต้องเอาเก็บไปไว้ในบ้าน มีสองกระถางค่ะ นี่แบบดูดิ กำลังแตกยอด คะน้าค่ะ นี่ อันนี้คือนางเหลืองมาจากการโดนหนอนกินนะคะ เพิ่งจะได้ใบสวยงามมา พีคสุดค่ะ หนอน ใจร้ายมาก อันนี้เป็นต้นตะไคร้นะคะนี่ มีหลายต้นเลย หวังว่าเราจะได้กินก่อนที่หิมะจะตกนะคะ ต้นกะเพราค่ะ เพิ่งจะแบบ อื้อหือ เราก็มือหนักมากเลยนะคะ โรยเมล็ดไปสักถี่ยิบเลย เดี๋ยวต้องมาต้องถอนออกหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะไม่โต อันนี้กะเพรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอนออก ให้มันห่างกว่านี้หน่อย ส่วนอันนี้โหระพาค่ะ เพาะต้นอ่อนเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีว่าแบบเราจะเก็บไว้ยังไงให้แบบสามารถกินหน้าหนาวได้ แซมด้วยตะไคร้หนึ่งต้นไหม เอ้ยไม่ใช่สิ คะน้า อันนี้โหระพา ส่วนอันนี้กะเพรา ผักบุ้ง คือ ผักบุ้งคือเราภูมิใจมากนะคะ ผักบุ้งเราปลูกแค่ไม่กี่ต้นเองนะ หนึ่งต้น ต้น สามต้น คือแบบเพราะว่ามันโตขึ้นมาใช่ไหมเราตัดพอเราตัดปุ๊บมันก็จะแบบขึ้นมาใหม่เรื่อยๆให้เราได้กินนะคะ แบบอุ้ยแบบคือดีอะ คือไม่ต้องปลูกหลายต้นแต่มันก็งอกออกมาใหม่เรื่อยๆอะค่ะ นี่เลย นี่ออกมาอะไร อีกหลายอันเลย คือแบบเรากินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเราก็สามารถจะพอใส่พอดีเลย